อยู่ใต้ต้นไม้แบบนี้อากาศสดชื่นจังเลยค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาขยับกายขยายสมองด้วยเพลงกิ่งก้านใบกันก่อนค่ะ กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะ ชะใบก้านกิ่ง ฝนตกลมแรงจริงๆ ฝนตกลมแรงจริงๆ ชะชะกิ่งก้านใบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูจารุวรรณนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยต้นไม้ที่รักค่ะ หน่วยต้นไม้ที่รักในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ส่วนประกอบของต้นไม้ การดูแลรักษาต้นไม้ และประโยชน์และโทษของต้นไม้ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า ต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง เราไปรู้จักส่วนประกอบของต้นไม้พร้อมๆกันเลยค่ะ ราก ลำต้น ใบ ดอก และผล เรามาดูหน้าที่ของแต่ละส่วนกันดีกว่านะคะ ส่วนแรกคือ ราก มีหน้าที่ยึดลำต้น และดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ ลำต้นมีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ และลำเลียงอาหารค่ะ ใบมีหน้าที่สร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์แสง ดอกมีหน้าที่สืบพันธุ์ และผล มีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด และใช้ขยายพันธุ์นั่นเองค่ะ ลองทายดูสิว่า ตัวฉันน่าจะเป็นอะไร กินอาหารทางรากฉันไม่มีปากพูดก็ไม่ได้ หายใจได้ทางใบ ลมพัดไกวเอ็นไปเอ็นมา เด็กๆทายได้ไหมคะ ว่าฉันคืออะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ฉันคือต้นไม้นั่นเองค่ะ ต้นไม้ช่วยให้โลกสวย เรามาช่วยกันรักษา ลดน้ำพรวนดินดายหญ้า ต้นไม้มีค่า อย่าทำลาย ต่อไปเราไปรู้จักวิธีดูแลรักษาต้นไม้กันค่ะ เราสามารถดูแลต้นไม้ของเราให้เจริญเติบโตได้ โดยรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย และถอนหญ้าวัชพืชที่โคนต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ไว้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา ต่อไปเราไปรู้จักประโยชน์และโทษของต้นไม้กันค่ะ ประโยชน์ของต้นไม้มีอยู่มากมาย 1. เราสามารถนำต้นไม้มาสร้างเป็นบ้านได้ค่ะ ทำโต๊ะ เก้าอี้ ชั้นวางของก็ได้นะคะ 2. ให้ความร่มเงาแก่คนและสัตว์ 3. เป็นอาหารของคนและสัตว์ 4. เป็นที่อยู่ของสัตว์ค่ะ นอกจากประโยชน์แล้ว โทษของต้นไม้ก็มีเหมือนกันนะคะ เช่น ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่และปลูกใกล้ๆบ้าน พอมีลมพายุ ต้นไม้ก็อาจจะล้มมาทับบ้านของเราก็ได้นะคะ และโทษของต้นไม้ก็มีอีกนะคะ ต้นไม้บางชนิดก็มีพิษค่ะ ถ้าเราไปสัมผัสหรือโดนที่ผิวหนังของเรา ก็อาจจะแพ้ได้ค่ะ เช่นต้นหมามุ่ยนะคะ ก่อนจากกัน คุณครูมีใบงานกิจกรรมให้เด็กๆได้ไปทำ on hand ที่บ้านด้วยค่ะ คุณครูหรือผู้ปกครองท่านไหนที่สนใจ สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมวาดภาพระบายสีต้นไม้ที่รักที่บ้านของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับหน่วยต้นไม้ที่รักห้องเรียนครูจารุวรรณในวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ